นิดาวิกสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาใส่วิกผมรุ่นใหม่ให้ดูนะคะ เป็นวิกผมซอยสั้นนะคะ ก่อนอื่นเลยคุมเน็ตเก็บผมนะคะ ตัวนี้เราแถมให้นะคะ คุมเน็ตเก็บผมจริงขึ้นไปให้หมดเลยนะคะ ปึ๊บ เป็นเน็ตวิกเก็บผมจริงนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีผมก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ตัวนี้เขามีไว้เพื่อเก็บผมจริงขึ้นไปนะคะทำให้หัวเราฟีบแบนนะคะ พอคุมเสร็จนะคะ ก็สวมวิกได้เลย รุ่นนี้ชื่อรุ่น 8069 นะคะ ชื่อรุ่น 8069 เป็นรุ่นมาใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบผมสั้นนะคะ นี่ทรง ลักษณะด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้ด้านหลัง ด้านหลังก็ทรงจะประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้มีแค่สีเดียวคือสีนี้นะคะ คือสีโค้กนะคะ ด้านบนจะเป็นจอมนะคะ เป็นขวัญ จอมนะคะ ด้านในเป็นงานเย็บ ตะข่ายโปร่งยางยืดนะคะ ยืดตามรอบศีรษะลูกค้านะคะ ตัวนี้หัวเล็กหัวใหญ่ใส่ได้ มีสายปรับตรงท้ายทอยนะคะ ก็จะมีตะขอ ถ้าลูกค้าหัวเล็กนะคะ เอาตะขอมาสอดใส่ช่องในๆนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ถ้าแบบ ลองปรับดูนะคะ ช่องในสุดก็คือจะแน่นสุดนะคะ ถ้าแน่นเกินก็ขยับขยับขยับออกมาตามช่องได้เลยนะคะ ทรงนี้เขาจะ short cone นะคะ แม่ค้าให้ดูก่อน ตัวนี้นะคะ ตรงที่งานเย็บของเขา ในตรงนี้นะคะ เขาจะเป็น short cone เป็นผม short cone เพื่อที่จะให้มันล็อกทรงได้นะคะ ล็อกทรงได้สวยเวลาเราปัดซ้ายปัดขวาเซตทรงมันจะล็อกทรงไปในตัวนะคะ เป็นงาน short cone นะคะ ไม่ใช่งานวิกผลิตออกมาเสียหรืออะไรใดทั้งสิ้นนะคะ ลูกค้าไม่ทราบเนาะ เวิ้งตรงนี้เขาเหมือนจะ short cone เพื่อที่จะให้มันพองสวยนะคะ คุณลูกค้า พอคุมเน็ตเก็บผมเสร็จแล้วใส่ได้เลยนะคะ วิธีการใส่วิกก็ใส่ได้หลายรูปแบบนะคะ ลองใส่ได้เลยนะคะ ทรงนี้นะคะ 8069 ลูกค้าจะเห็นว่ามันเป็นพองๆ แล้วก็ทรงเขาออกแบบมาคือ ด้านหน้า นะคะ ทรงจะออกแบบมาคือปัดแสกข้างได้ แสกข้างซ้ายขวาได้นะคะ คุณลูกค้าคะ เห็นไหมที่แม่ค้าอธิบายเมื่อกี้คือมันเป็น short cone เพื่อที่มันจะล็อกทรงเนาะ ทรงนี้ก็คือเป็นแสกข้าง แสกข้างซอยสั้นนะคะ ที่ร้านนิดาวิกจะมีแสกข้างเป็นบ๊อบนะ ตัวนี้ผลิตออกมาใหม่เลยเป็นแสกข้างซอยสั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบ กำลังมองหาวิกผมสั้นที่มันเป็นแบบมันแนวแสกข้างก็ทรงนี้เลยนะคะ สวยมาก ผลิตออกมาล็อตแรกนะคะเป็นสีโค้กเนาะสีกลางๆสีสุภาพนะคะไม่ได้สีแปดมากนะคะเป็นสีสุภาพเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเราใส่แล้วเราก็หวีเห็นไหมยอยเขาท้ายทอยเขาก็จะมีเป็นยอยนะคะ อ่ะอันนี้แม่ค้าปัดเป๋มาด้านขวานะคะ ถ้ามันพองลูกค้าไม่อยากให้มันพองมากลูกค้าใช้มือลูบลูบลงแบบนี้เห็นไหมคะมันก็ลงเนาะ ในส่วนของถ้าลูกค้า ชอบแบบเดี๋ยวนะคะ ถ้าในส่วนของลูกค้าชอบแบบพองๆ ฉันชอบ feel แบบอลังการงานสร้างพองๆแบบฉันไปไดพองมาอะไรอย่างนี้ก็หวีเสยขึ้นนะคะเห็นไหมเนี่ยใช้มือปัดๆขึ้นอย่างนี้ก็ได้นะคะเห็นไหมมันก็จะพอง มันก็จะพองเลยเพราะว่ามันเป็นการยกโคนนะคะช็อตโคนมันคือการช็อตโคนเป็นงานที่ดีที่สวยมากๆคุณลูกค้าจ๋าเห็นไหมมันเหมือนเราไปไดพอง คือโอ้โหวิกทรงนี้ คนที่ผลิตคนที่เย็บวิกนะคะช่างที่เย็บวิกคือเก่งมากยอมรับเลยนะคะทรงนี้ค่อนข้างทำยากมากๆเลยนะคะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหมฉันชอบงานพองฉันไม่ชอบหัวฟีบก็เสยได้เลยวีวีเสยเสยขึ้นนะคะด้านหน้าเราก็แบบอ่ะหวีลงนิดนึงถ้าเราอยากเปิดหน้าเสยปุ๊บนี่ เสยไปเลยนะคะ ถ้าลูกค้าอยากให้มันล็อกทรงก็ใช้สเปรย์แข็งฉีดล็อกทรงได้นะคะแต่ว่าการทำความสะอาดก็แช่ในน้ำครีมนวดผมให้มันสเปรย์มันคลายตัวค่อยๆหวีนะคะ ด้านหลัง ทรงนี้ผลิตออกมาแค่100ชิ้นนะคะล็อตแรกคือสวยมากแม่ค้าไป คุมโรงงานเองนะคะ <laughs> คือตัวนี้คือแบบว่าทำมาให้แบบลูกค้า ผู้สูงวัยโดยเฉพาะเลยนะคะหรือวัยกลางคนใส่ได้เหมือนกัน ออกแบบมาสวยมากนะคะล็อกทรงนี่เห็นไหม ความยาวก็เหมือนจะซอยๆปิดใบหูนิดนึงนะคะปิดใบหูนิดนึง อ่ะ ความยาวตัวนี้นะคะ เดี๋ยววัดให้เลยเพราะว่าบางท่านลูกค้าก็อยากแบบ อยากรู้ว่ามันยาวเท่าไหร่อ่ะแม่ค้าจะวัด ตั้งแต่ข้างบนอ้าว ไว้ แป๊บนึงนะคะ แม่ค้าจะวัดตั้งแต่ข้างบนนะคะ สมมติว่าเราวัดตั้งแต่จอมแล้วกัน ตั้งแต่จอมปุ๊บ ลงมาด้านข้าง มันก็จะประมาณ25เซนนะคะลูกค้าด้านข้างนะคะถ้าเป็นด้านหลังก็ ถ้าวัดจากด้านหลัง ข้างหลังแม่ค้าจะวัดตรงจอมนะคะ ด้านหลังประมาณ28เนี่ยเพราะว่าด้านข้างมันจะสั้นกว่าด้านหลังอยู่แล้วนะคะด้านข้างมันก็จะ25ด้านหลังมันจะ28เนาะ อ่ะ ประมาณนั้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวแม่ค้าลองหวีมาฝั่งซ้ายสิ ฉันชอบหวีฉันชอบแสกซ้ายฉันชอบปัดมาด้านซ้ายอ่ะเดี๋ยวแม่ค้าจะลองปัดให้ดู ว่ามันได้ไหม เพราะว่าโรงงานเขา เพราะว่าแม่ค้าบอกว่าให้เอา feel แบบปัดซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะประมาณนั้น ปึ๊บ ปัดได้นะคะเห็นไหม นี่ ด้านข้าง เราก็ลองปัดดู วิกผมใส่ไปเรื่อยๆมันจะล็อกทรงแบบสวยงามเลยนะคะ นี่นะคะ ปัดซ้ายได้เหมือนกัน โอเค ทรงนี้นะคะชื่อรุ่น8069ชื่อรุ่น8069นะคะเป็นแสกข้างซ้ายขวา แสกข้างซ้ายขวาได้นะคะความยาวประมาณ25เซนเนาะเอาตีเป็นประมาณ25เซนสีที่มีพร้อมส่งตอนนี้คือสีโค้กนะคะแม่ค้าใส่สีโค้กโค้กทึบนะคะลูกค้าจ๋ามันเป็นสีสุภาพเหมือนกันนะมันไม่ได้สีแป๊ดนะคะอ่ะสีโค้กนะคะ8069ระบบโอนเงิน390บาทเก็บปลายทางนะคะ400บาทจ้ะง่ายๆเลยโอนเงิน390เก็บปลายทาง400บาทนะจ๊ะแถมเน็ตเก็บผมให้นะคะช่องทางการสั่งซื้อนะคะลูกค้าโทรมาที่เบอร์ 090-586-6661 090-586-6661 นะคะหรือมีไลน์เข้าไปที่ไลน์นะคะเข้าไปที่ไลน์แล้วเพิ่มเพื่อน กดตรงเพิ่มเพื่อนมันจะมีเพิ่มเพื่อน ID Line หรือเพิ่มเพื่อนที่เบอร์โทรศัพท์ให้กดเข้าไปเลือกเพิ่มเพื่อน ID Line 090-586-6661 นะคะง่ายๆเลยนะลูกค้าบางท่านไม่ทำไม่เป็นเนาะก็เข้าไปที่อย่างที่แม่ค้าบอกเมื่อกี้นะคะช่องทางการสั่งซื้อตามนี้เลยนะคะชุดบำรุงนะคะลูกค้าอย่าลืมนะซื้อวิกผมต้องมีชุดบำรุงนะคะชุดบำรุงหวีนะคะตอนนี้ลดราคาเหลือ50บาทนะคะน้ำยาขวดละ100บาทเป็นขวดใหญ่250 ml เลยนะ ขวดใหญ่เลยนะคะ100บาทนะคะตัวนี้50บาทซื้อทั้งชุดก็150บาทถ้าสั่งคู่กับวิกก็คือส่งฟรีไปเลยนะคะแต่ว่าถ้าซื้อชุดบำรุงแยกก็มีค่าส่งค่าจัดส่งนะคะอยู่ที่40บาทนะคะ ตัวนี้น้ำยาช่วยในเรื่องของฉีดก่อนหวีมันจะทำให้เส้นไหมลื่นนะคะหวีง่ายยืดอายุการใช้งานหวีตัวนี้เป็นหวีโลหะนะคะลดการชี้ฟูนะคะหวีง่ายสำหรับวิกโดยตรงนะคะ วันนี้นะคะใครชื่นชอบทรงนี้ก็สั่งซื้อได้เลยนะคะรหัส8069นะคะรหัส8069โอน390บาทเก็บไปทาง400บาทจ้า มันก็ออกแนวเก๋ๆเปรี้ยวๆอยู่เนาะ นี่นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายชอบทรงนี้ใส่ได้เหมือนกันนะคะก็จะเป็นทรงทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงใส่ได้เหมือนกันเลยนะคะใส่ได้เหมือนกันจ้ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ